ผมเป็นต้อกระจก สาเหตุมาจากมีโรคเบาหวานประจำตัว พอมากินยาตัวนี้นะครับตัวดีคอนแทคนี่ กินไป4 กล่อง ผมสามารถขับรถไปไหนมาไหนได้ หมดไป4 กล่องแล้วนะครับ อาการดีขึ้นมาก
ตามันถ้าดูหนังสือตัวเล็กๆอย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเนี่ยถ้ามองแสงไฟประมาณสัก30-40 เมตรนี่มันจะเป็นสองดวงเลย ก็มาเจอเนี่ยดีคอนแทค เอามากินได้กล่องหนึ่งดูหนังสือตัวเล็กนี่อ่านออกแล้วเนี่ยตาก็เริ่มเห็นชัดขึ้นชัดเจน
ฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชย ตามันฝ้ามัว ไปรักษามา2 ปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ไปรักษาทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้ว ตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้นตาก็แจ่มขึ้น ก็อยากจะกินต่อต่อไป
ชื่อกัลยา ตอนนั้นตาพร่ามัว มองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะ ตามันแบบตาลายๆ แล้วก็ไปหาหมอไง หมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อ คุณต้องลอก ถ้าไม่ลอกตาคุณจะมองไม่เห็น เพื่อนไงแนะนำไง บอกลองกินตัวนี้ดู ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทค กินแล้วมันก็ดีขึ้น ไปหาหมอ หมอบอกไม่ต้องลอกแล้วตาคุณน่ะ รู้สึกว่าตาคุณจะดีแล้วนะ คราวนี้ฉันก็กินเรื่อยมา มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ตาก็มองเห็น
ดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ